กระเป๋าสวยแล้วคนสวยกว่าวู้ ก่อนไปทานข้าวนะคะเราก็จะต้อง ซับมันก่อนหนึ่ง ชอบจังเลยอ่ะซับมันริมถนนนะมันเป็นอะไรที่ใช่อยู่นะเธอนะเออร้านเนี้ยเป็นร้านที่แลดูผู้ดีมากเธอฉันต้องแบบ เออเออถ้าอ่ะ อ่ะเออ แน่นกว่านี้ลงงิ้วจองตัวแล้วนะคือวันนี้จะพามากินของอร่อยที่แบบร้านแลดูหรูมากแต่เขาเคลมว่าราคาของเขาอะราคาแต่ละจานไม่ถึงหกสิบบาทเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเข้าไปดูสิว่าเฮ้ยมันจริงหรอร้านหรูขนาดนี้ไม่เชื่อดูนี่ร้านจันทน์เจริญจ้ามีงบสองร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่าจะอิ่มไหมจ้าข้ามถนนจ้า มาถึงร้านจันทน์เจริญนะคะในเนี้ยเขาตกแต่งแบบเป็นความลงเตียมสักนิดหนึ่งซึ่งสิ่งที่ที่นี่ขายอ่ะก็คือข้าวขาหมูกับก๋วยเตี๋ยวไก่คือต้องบอกว่าประวัติของที่นี่ที่เนี่ยจริงๆเป็นร้านน้องใหม่เปิดมาประมาณปีหนึ่งแต่ว่าสูตรเขาอ่ะเป็นของอาม่าที่เขาทำกินกันในครอบครัวแล้วอาม่ามาจากซัวเถาแบบเสือผืดหมอดใบอย่างเงี้ยมาเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าที่เนี่ยของทุกอย่างทำเองอร่อยมากๆแล้วเป็นห้องแอร์ที่ราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลิจะมาลองกินแบบสิ่งที่ลิกินจริงๆเลยก็คือ
ข้าวขาหมูเนื้อล้วน แล้วคุณอะเลือกได้ว่าคุณอยากจะกินแบบเป็นไข่มะตูมหรือไข่พะโล้อันเนี้ยก็สามารถเลือกได้มันจะตกใบละ สิบสอง บาทนะคะสำหรับที่นี่คุณเลือกเลย
แล้วก็สิ่งที่ถ้ามาที่จันทน์เจริญแล้วคุณต้องกินคือซุปเยื่อไผ่เธอราคาห้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งถ้วยเยอะมากเดี๋ยวลองมาดูกันสั่งท็อปปิ้งเพิ่มกุนเชียงผักดองคะน้าลวกแล้วเขามีก๋วยเตี๋ยวไก่เขาจะมีใส่ทั้งไก่ฉีกแล้วก็น่องไก่มีลูกชิ้นแล้วที่สำคัญสิ่งที่ไม่เหมือนใครคือเขามีหมึกกรอบ เออเดี๋ยวมาลองกินต้มยำละกันเป็นเส้นหมี่ต้มยำเขาบอกขายดีที่สุดของร้านนะจ๊ะ จริงมากินข้าวกันดีกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก็มีข้าวขาหมูมาอันนี้คือสิ่งที่ recommend เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวไก่ก่อนก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เนี่ยลิสั่งเป็นพิเศษมาก็คือถ้าเป็นพิเศษอ่ะจะมีน่องไก่แบบเนี้ยอยู่สองน่องอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณกินห้าสิบบาทเนี่ยอาจจะเหลือน่องไก่หนึ่งน่องเท่านั้นเองแต่เขาใส่ทุกอย่างครบนะคะนี่ค่ะอืมอุ้ยอร่อยเลยหอมถั่วเปรี้ยวมะนาวแล้วแบบเปรี้ยวสดชื่นมากคือเปรี้ยวเด่นนะคะอันเนี้ยจะบอกว่าเป็นเปรี้ยวเผ็ดเด่นเลยใครแบบกินไม่เผ็ดแนะนำบอกร้านก่อนว่ากินได้เผ็ดน้อยอะไรเงี้ยเพราะว่ารสชาติต้มยำเขาคือแบบรู้เรื่องมากอืมอร่อยมากเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่นี่อร่อยมากเลยอ่ะคุณผู้ชมนี่คือน่องไก่เหมือนกินแบบตอนเด็กๆอ่ะเป็นรสชาติแบบโอ้กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำเด็กๆแต่ความเผ็ดไม่เด็กนะบอกก่อนหืมเนื้อโคตรร่อนอุ้ยอร่อยมากและนี่ก็คือสิ่งที่คาใจข้างในลึกๆที่เธอลืมกันไม่ได้ลืมอันนี้เป็นปลาหมึกกรอบต้องดูว่ากินกับก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วเข้ากันไหมลองดูปลาหมึกกรอบที่นี่อร่อยนะเนี่ยอย่างแรกก่อนเนื้อหนาไม่เหนียวกัดปุ๊บขาดปั๊บอร่อยอร่อยคิดว่าหมดนะขออนุญาตเบสรสชาติจัดจ้านด้วยซุปเยื่อไผ่ซุปเยื่อไผ่ที่เนี่ยเป็นของขายดีมากนะมาเดี๋ยวลองทานหน่อยซิว่าเป็นอย่างไรอืมเป็นแบบน้ำซุปกระดูกหมูคุณแม่หอมซีอิ๊วแบบซีอิ๊วเห็ดหอมเล็กๆลอยมาเถอะเฮ้ยหอมมากแล้วในเนี้ยค่ะนอกจากเยื่อไผ่เยื่อไผ่เขาใช้คุณภาพดีมากนะอันนี้ต้องยอมรับเลยแบบแล้วหั่นมาชิ้นขนาดเท่ากันสะอาดสะอ้านมากกระดูกหมูชิ้นใหญ่มากหนึ่งชิ้นเดี๋ยวลองดูว่าร่อนไหมอืมซุปอร่อยมากสั่งมากินเปล่าๆเลยก็ได้ถูกมากจริงๆแล้วคือเนี่ยนั่งในห้องแอร์ที่สะอาดมากคุณผู้ชมข้าวขาหมูค่ะย้ำใครที่ชอบทานแบบคากิไส้หนังที่นี่มีทุกอย่างแล้วมีให้เลือกคืออยากจะทานเป็นจานแยกเลยอ่ะก็ได้เดี๋ยวดูให้ราคาที่นี่เริ่มต้นเท่าไหร่ถ้ากินเป็นกับข้าวอ่ะที่นี่จะเริ่มต้นอยู่ที่จานละ หนึ่งร้อย แบบเป็นเนื้อล้วนเนื้อหนังไส้อะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยแต่วันเนี้ยลิมากินคนเดียว ลิสั่งเป็นแบบ เนื้อล้วน ประเด็นความสำคัญของที่นี่ก็คือว่าไข่อะมีให้เลือกอยู่แล้วสองอย่างอันนี้คุณเลือกเพิ่มเองแต่นี่จ้ะพริกน้ำส้มปั่นของที่เนี่ย ทำเองเขาทำเป็นเหยือกเลยอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นน่ะมันได้ความสดได้ความอร่อยมันจะไม่เปรี้ยวแหลมเดี๋ยวลองมากิน ของลิห้าสิบห้าบาทนะอันเนี้ย อ่าไม่รวมไข่ไข่สิบสองบาทเริ่มต้องคำนวณใหม่ละสองร้อยพอป่ะวะ กินขนาดนี้ คือในจานก็มีอยู่แล้วแต่ถ้าสั่งเพิ่มก็ได้นะคะอันเนี้ย เผื่อแบบใครชอบต้องกินก่อนทุกคนบอกว่าอร่อยมาก อืม น้ำส้มอร่อยมาก กินพริกสด อร่อยมากอร่อยจริงรสชาติของขาหมูที่นี่นะคะไม่ได้มีกลิ่นของเครื่องตุ๋นยาจีนหนักเป็นขาหมูที่คนไทยชอบกินก็คือรสชาติจะเป็นเค็มนำหวานตามหอมซีอิ๊วอ่อนๆแต่ประเด็นก็คือรสชาติเขาอะใครชอบเข้มข้นดิ่งมาอร่อยมากเดี๋ยวลองกินไข่อันนี้ให้ดูก่อนว่าลักษณะไข่ของเขาอะ มันรัดตัวมากนะคะคือไข่แดงอะเยอะมากแล้วไข่ขาวอะต้มจนรัดตัวเข้ามาหมดแล้วเพราะฉะนั้นลิคิดว่าผิวน่าจะกรอบอยู่ อุ๊ยอร่อยอะ อร่อยมากเลยอะ ขวดนี้ดีที่สุด มันแบบ รสชาติอะเปรี้ยวกลมๆมีรสเค็มมาตัดปลายๆหวานนิดๆคือมันเป็นน้ำส้มแบบในอุดมคติที่คุณจะสามารถนึกออกถ้าอยากจะกินคู่กับขาหมูเลยนะอันนี้นะ กุนเชียงที่นี่เขาทอดมาให้สดๆนะจ๊ะสั่งแล้วเขาก็ทอดมาให้จ้ะ ชิ้นใหญ่มาก จริงอะลีเป็นคนชอบกินกุนเชียงกับข้าวแบบเปล่าๆมากมาย อืมจนดี มือคุณภาพ เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ ดี บินมาแล้วขอบพระคุณค่ะว้ายตอนแรกตอนเดินข้ามถนนมาบอกว่ามีงบเท่าไหร่นะสองร้อย ทั้งหมดที่กินวันนี้ สองร้อยแปดสิบสี่บาทค่ะ ถามว่าทำยังไงในเมื่อกี้สองร้อยแปดสิบสี่คือต้องบอกก่อนว่าอย่างข้าวขาหมูอ่ะเขาเริ่มต้นห้าสิบห้าบาทแต่ลิสั่งไข่เพิ่มใช่ปะก็จะสิบสองบาทแล้วเอยเอยเหล่านี้สั่งเพิ่มเองลืมไปไงเอาที่อยากกินไม่ได้คำนวณว่าเออมีตังค์เท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยทำยังไง จริงเหรอคะ กินเกินงบอะค่ะ ฉันไม่มีตังค์คุณจ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ สุดยอดสามีแห่งปีแปดสิบสี่บาทโอนให้ <laughs> ได้แต่จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คืออันเนี้ยเป็นราคาที่แบบมันเกินที่จะกินคนเดียวอ่ะคือเขามีของให้คุณเลือกกินเยอะมากบะหมี่ขาหมูอีกอะไรอีกเพราะฉะนั้นแบบเฮ้ยอยากให้มาจริงๆเพราะว่าเป็นร้านที่อร่อยและประทับใจแล้วราคาน่ารักมากร้านชื่อว่า จันทน์เจริญคือชื่อจริงๆเขาคือโรงเตี๊ยมจันทน์เจริญแต่ว่าคุณ search จันทน์เจริญก็ได้มีทุกแอปพลิเคชันของพี่ไรเดอร์สั่งได้ที่จอดรถบอกก่อนถ้ามาที่นี่นะคะเขาจะมีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงข้ามจอดได้แล้วก็จะจอดริมถนนได้ต้องดูวันคู่กับวันคี่แต่อีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำก็คือเลยร้านไปปุ๊บเลี้ยวขวาเนี่ยเขาจะมีวัดอยู่คุณจอดจอดเสร็จก็คือทางออกอะค่ะเขาจะมีที่หยอดหยอดเงินคุณอยากจะทำบุญวัดเท่าไหร่คุณก็หยอดเท่านั้นตลาไปก่อนเลยเจอกันใหม่เฮ้ยยังลาไม่ได้ คือเรามีของมาแจกแต่กติกาก็คือหนึ่งคอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าในร้านจันทน์เจริญที่คุณเห็นเรากินไปทั้งหมดเนี้ยเมนูที่คุณคิดว่าน่ากินที่สุดคืออะไรและเพราะอะไรคุณถึงคิดว่าน่ากินเอาแค่นี้ ห้าคนที่ตอบคอมเมนต์แล้วถูกอกถูกใจ แจกไปเลยกับสิ่งนี้แทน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  ว้าวมีกระเป๋ามาฝากจ้ากระเป๋าลิกินจ้ะแม่ผลิตจำกัดมากจริงๆเพราะงบจำกัดจ้ากระเป๋าสวยมากเฮ้ยตูดอ่ะไม่ได้ว่าแบบแบนๆนะตูดขยายได้เธอเดี๋ยวหาว่าแบบฉันทำแบบงบถูกไม่เธอจุของได้เยอะมากอยู่ สีสันสวยสดใสเธอไปไหนไม่มีอายใครจ้าให้คุณแม่ไปแจกแบบไปแจกตลาดก็ได้อยากจะไปเดินชิคๆสยามก็ได้ใครถามลิกินอย่าลืมบอกให้เขาไปกดไลค์กด subscribe ด้วยแจกเลยวันนี้ห้ารางวัลเอาเป็นว่าเห็นเมนูไหนอยากกินแล้วเพราะอะไรด้วยนะ กดไลค์กดแชร์มาแจกเลยห้ารางวัลแจกจริงแล้วไม่คิดค่าส่งไปรษณีย์เพิ่มด้วยเฮ้ย ใจป่าปะล่ะฝากด้วยนะจ๊ะกับลิกินจ้ะเดี๋ยวครั้งหน้าไปกินร้านไหน กด subscribe กดไลค์กดติดตามให้ด้วยมีอะไรอยู่ในใจคอมเมนต์มาให้หมดพิมพ์มาเดี๋ยวไปตอบเองอ่ะหมดเวลาละทีมงานมือสั่นหมดแล้วตอนนี้ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีจ้า